เราเราจะซับมันออกได้ ไอ้ตรงที่มันที่มันแบบว่าตกท้องช้างนะ ผมจะเอียงกระดานช่วยหน่อย ยังยังขึ้นก่อนนะ เด็กถ้าดูท่าทางเขางงมากเลยนะอาจารย์ทำอะไร ตอนนี้เราจะไม่พ่นนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าน้ำมันเต็มไปหมด พ่นมันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันใหญ่ให้ดูนะ
ของ
นะ อันใหญ่นะฮะตอนนี้พอพอสีมันเริ่มหมาดเนี่ย ผมบีบนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นหยดน้ำเห็นไหม
อืม
คือสีน้ำเราจะต้องใช้เอฟเฟกต์ของพวกนี้ฮะสเปรย์เอยอะไรเอยเนี่ยเอามาช่วย ผมปรับอยู่ เราก็เอียงช่วยมัน แล้วพอพอมันเป็นเส้นตั้งสีมันจะไหลลง ตัวนี้คือคือส่วนที่เขาเรียกว่ามันไม่โดนน้ำ อย่างเงี้ยพวกนี้นะฮะพอมันเป็นเส้นมากไปเนี่ยเราต้องเอาทิชชู่เข้าไปแตะ นะ อย่าลืมนะต้องยกช่วยนะฮะมันถึงจะสวย หลับแล้วน้อง อาจารย์พูดอะไร
สมาธิดีมาก
จริงๆบางทีนะผมอยู่สมมติผมทำงานที่บ้านผมจะมี มีไดร์เป่าผมแบบ ช่วยด้วยแบบว่าบางครั้งเราต้องการให้สีมันหมาด แต่นี้มัน นะฮะตัวลักษณะของน้ำที่เราหยดไปเมื่อกี้นี้นะ มันจะเป็นเหมือนน้ำที่มัน กระจายตัวออก
กระเซ็น
<coughs> แต่เนี้ยผมจะรอให้ให้สีเนี่ยมันหมาดอีกนิดหนึ่ง ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพ่นอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนเห็นสีน้ำตาลไหมฮะ
เห็น
อืม ตัวนี้เกิดจาก burnt umber นะครับ คือ burnt umber เนี่ยธาตุเขาจะเบา
อื
เขาจะเบากว่าไอตัวอุลตรามารีนนะ
ม
อุลตรามารีนนี่มันมันเหมือนอะไรที่มันไปกดทับอ่ะ มันจะหนักกว่า ดังนั้นเนี่ย burnt umber มันจะหนีออกมา มันทำให้เกิดลักษณะอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะดูเป็นเหมือนสายรุ้ง ดูเป็นอะไรสวยงามนะ อันนี้ผมใช้กระดาษไอ้ร้อยแปดสิบห้านะฮะ
อืม
อาจารย์ใช้อะไรก็ได้ ไม่มีผล
มีเหมือนกันนะ
แต่ละสองสวย
ต้องงั้นเลย
อืม
พี่
ใช่ใช่ค่ะหมายถึงผสมน้ำเนี่ยมาก
พี่กล่าวเกินไหม อ่ะ มาต่อนะครับ บางคนบอกว่าอาจารย์อยากได้เมฆได้ไหมอะไรเงี้ยนะ ฟ้ามันมันเรียบร้อยบางคน ความที่สีมันยังไม่แห้งเนี่ย คุณยังสามารถที่จะเติมนู่นนี่นั่นได้อยู่นะคุณอาจจะเติมให้มันเป็นลักษณะของเมฆได้ แต่ว่าถ้ามันแห้งแล้วอย่าไปเติมนะ
อืม
อันตราย
ได้
อืม
ใช้ตัวอัลต้าผสมกับอลิสอยู่นะ
อ่า ตัวแรกอะฮะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันตรายละ เพราะมันแห้งมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เลย
อืม
ทำไอ้นี่แก้ยังไง
ฉีดน้ำ
ไหวไหมคะ
หืม
ฉีดน้ำค่ะ
ใช่ ต้องสเปรย์เนาะ ต้องสเปรย์ฉีดตอนนี้ได้เลย เอ๊ะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่ถูกใจเปลี่ยนขวดเปลี่ยนขวด
ได้อยู่
คนเชียงใหม่ให้มานะเนี่ย
<laughs>
ผมไปไปเขียนรูปเชียงใหม่
สะดุ้งแล้วตอนนี้
ผมลืมมาสเปรย์ไป เขาก็เลยให้มา แต่มันคงหมดอายุนะ
อ้าวใช่พวกนี้สปริงสเปอร์มันเสีย
นานละ ใช้สเปรย์มันมีอายุเนาะ
อืม
เหมือนว่ามันใช้ใช้ไป ผมว่าประมาณปีนึงเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่ของที่ทนมากมายอะไรนะครับ อ่ะ คราวนี้เหมือนเดิมนะฮะ เรายังคงจะต้องแบบ
เทไปเทมา
ใช้การเขย่าการอะไรเงี้ยช่วยมันนะ นะ คือขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนของการทำท้องฟ้านะฮะ ที่มีคลื่นอยู่ข้างหน้า จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะปล่อยนักเรียนไปทำ แต่ว่าก่อนปล่อยนะฮะ ผมจะเอาอันนี้ลงไปนิดนึง
อืม
ตลกนะแบบว่าพ่นเสร็จก็มานั่งซับ พ่นทำไม
ไม่พุ่งเกิน
อ่ะก็เลยไม่ทำได้แล้วครับ
อาจารย์พ่นครั้งหลังนี่พ่นเพื่อให้อะไรคะ
เพื่อให้สีมันลงมาอีก
อ๋อสีมัน